มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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  ว้ายลูกบอลสีสวยจังเลย ลูกบอลสีสวยจังเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยป้าป้า อุ้ยนั่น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  นั่นนั่นนั่น อุ้ยลูกบอลสีสวยจังเลยโอบโอบ ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 เอ้ย ว้ายกลัวลูกบอล เออไปมาเล่นมานายเคยเล่นตอนเด็กๆดิโอ้บุญ ฮะ เออบักลาเคยเล่นตอนเด็กๆดีนั่นไปไปเอาไปไหมเอาไหมบักลาเอาไหม เออเออนั่นแหละนั่นแหละวิ่งหนีเอาวิ่งหนีวิ่งหนี โอ้ยเล่นหนีลูกบอลมาดิ โอ้โห เล่นหนีลูกบอลเลยบักลา ไหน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 เอาเอา เอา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  เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยป้าป้า มาเลย จะเหยียบแตกอย่างเดียวเลยนี่ เฮ้ยเอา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  เอาไหม เร็ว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  เร็ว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 เฮ้ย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 สนุกเลยเอาไปเฮ้ยเร็ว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 นั่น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 เออนั่นนั่น อุ้ยไปไหนแล้วอุ้ยโผล่มานี่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโผล่มานี่ เอาเริ่มกล้าเล่นแล้วตอนนี้เอาเอาไปไหมไปเอาไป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 มามามา มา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  มา เฮ้ย เร็ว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 อุ้ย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 เตะเตะเตะซ้ายเตะขวาเอาเตะซ้ายโอ้ยวิ่งหนี ว้าวดุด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  โอ้ยมุดมุดซ้ายมุดขวาแล้วตอนนี้เอามุดซ้ายมุดขวาแล้วตอนนี้ โอ้ยโอบไอโอบ หายกลัวยัง หรือหายกลัวยัง หายกลัวยังบักลาหายกลัวยัง หาบักลาหายกลัวยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอานี่ลูกบอลสีสวยจนเร็ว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  ไปเอาไปเอาไปลูกบอลสีสวยเร็ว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  ไปไหม โอ้ยโอบยานบอล ยานบอลมาบักละ โอ้ยยานบอลมาบักละ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ขอกำลังใจก่อน ผมขอกำลังใจก่อนครับ ขอกำลังใจแม่แม่ก่อน แม่เตยก่อนเร็ว อันนี้เอาเอาอบเอา อบเลย อบเร็ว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  ไหนของเล่นใครเอ่ยนี่ของเล่นใครเอ่ยนี่ของเล่นใครเอ่ยอุ้ยมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน เอาวิ่งหนีบอลทำไมลูก โอ้โหวิ่งหนีบอลทำไมลูกโอ้บักลาเล่นหนีบอลเลยเอาเอามาไปมาไป เร็ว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  เอาเอาไปไปลูกไปไปพุ่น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 มามา เอาไปไปเออไป เอาไปวะหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ตีเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองอุ้ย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 เลี้ยงเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปอุ้ยเลี้ยงเข้าไปอุ้ยอุ้ยนั่งทับแล้วตรีอุ้ยอุ้ยอุ้ยสนุกโอ้ยกล้าเล่นแล้วตรีโอ้ยกล้านอนทับแล้วตรีอุ้ยกล้าเล่นแล้วโอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วโอ้ยเก่งแล้วบักละอุ้ยอุ้ยอุ้ยสนุกเขาเลยทีนี้ เฮ้ยถูกใจบักลาเลยปะนี่อุ้ยอุ้ยถูกใจบักลาเลยโอ้ยนอนทับเลยทีนี้อุ้ยนอนทับเลย อ่านอนหนุนเลยว้ายนุ่มจังเลยว้ายนุ่มจังเลยโอ้ยถึกใจบักลาเลยปะนี่อย่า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 มุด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 เอามุดเอามุดมุดไปมุดไปมุดไปพุ่นแล้วเอาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาไปใส่แล้ว เอากล้าเล่นแล้วบักลาเอาเอาไหม โอ้ยไผว่าบักลาย่านเศร้าย่านเลยตัวนี้ อ่าตรงนี้มันมีน้ำขังลูก อบ อบไปแล้วอบอบไปแล้ว อบเลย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 เฮ้ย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 ถอยมีเบรก โอ้โหมีชะงักด้วยโอ้โหมีชะงักด้วยเอาเอาเอา เอามุดไปมุดมาแล้วมันนี่เอา เอามาเร็วเร็วเร็วมามาเร็ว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  เออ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 มันพยาค่ะมันพยาค่ะ เอาเอามันพยาค่ะเอาเลนหนีจ้อยโอ้โห เอาเอาเตยเป็นไรนี่เอาแม่เตยเป็นไรดูตูดโด่งเลยเอาเอาเป็นยังนี่เป็นยังเตยเป็นยังโอ้โหตูดโด่งเลยโอ้โหตูดโด่งเลย เอาโอบมาแล้วโอบมาแล้วโอบมาแล้วลูกบอลมาแล้วโอบเร็ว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  เอาเร็ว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 เอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเร็ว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  เร็ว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  เอาเร็ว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 เตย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 อยากเล่นด้วยเตยอยากเล่นด้วยดูเตยถอยถอยถอยยาวถอยยาว โอ้อยากเล่นน้ำตัวนี้เม เฮ้ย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 เตยอยากเล่นด้วย อยากเล่นน้ำบักลาแล้วบัดนี้ เนาะบักลาเนาะ เนาะบักลาเนาะดูบางนี้มันมีน้ำ บักลาเล่นมาได้บางนี้มันมีน้ำ อุ้ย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 อบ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 เลย อบไปพุ่นแล้วอบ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  เร็วเร็วเร็วมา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 เร็ว เร็ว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  นี่นี่นี่โอ้ยหลบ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  โอบมาโอบเร็วเร็วเร็ว มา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 นี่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 ลูกบอลเร็ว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 อุ้ยหูกลางหูกลางหูกลาง พร้อมชูดชูดชูด เฮ้ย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 ชูดชูดชูด โอ้โหโอ้โห โอ้โหเตะแล้ววิ่งเตะแล้ววิ่งโอ้โหเตะแล้ววิ่ง เตะแล้วแลนมาบักละ เอาโอบโอบไปเร็วโอบไปเร็ว เร็วถอยหลังตั้งหลักก่อนถอยหลังตั้งหลัก อ่าถอยหลังตั้งหลักก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เอาแม่ใบเตยไปเลยนี่ แม่ใบเตยอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นกับบักลาแล้วอุ้ยตื่นเต้นกับบักลาแล้วตัวแม่ใบเตยนี่ เออตื่นเต้นกับบักลาแล้วตัวนี้ ตื่นเต้นกับบักลาแล้วโอ้ยลาลาโอ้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 เร็วเร็วเร็ว โอ้มาแม่โอ้มาแม่ อ่าเร็วเร็วลูกบอลเร็วลูกบอลเร็ว โอ้ขอกำลังใจจากแม่ใบเตยก่อน <laughs> อ่าขอกำลังใจแม่ก่อนครับขอกำลังใจแม่ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเด็กน้อยขอกำลังใจ อ่าปากกว้างเลยอุ้ยจุบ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  จุบอ้อนแม่ครับอ้อนแม่ครับจุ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 บอุ้ย บักลาติดแม่ บักลาติดแม่นั้นลูกบอลเอาลูกบอลมาแล้วลูกบอลมาแล้วอุ้ย โอ้โหใครว่าโอบกลัวไม่กลัวแล้วครับ ไม่กลัวแล้วครับสนุกเลยครับ <laughs> เอายำยำยำเอายำอุ้ยนั่นนั่นลุกหลุดออกแล้วทำยังไง อุ้ยทำยังไงที่นี่ อุ้ยทำยังไงลูกบอลหลุดหนีแล้วที่นี่เอ้าทำยังไงที่นี่ <laughs> อุ้ยทำยังไงยกหางกลางเลยโอ้โหลูกบอลหลุดแล้วเอาคุณยาย คุณยายขอบอลหน่อยจ้าคุณยายจ้า คุณยายขอบอลหน่อยจ้าโอบอยากเล่นครับโอบอยากเล่นครับอุ้ยดูโอ้ยมายืนรอลูกบอล <laughs> แอบยืนรอลูกบอลเลย ยืนรอลูกบอลเลยนี่คุณยายส่งลูกบอลให้แล้วโอบมาแล้ว โอบมาแล้ว นี่นี่นี่มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหเรียกไปแล้วโอ้โห เอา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 เร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเตยขาหลังเตะโอ้ยขาหลังโอ้โห นักเล่นขาหลังกันตัวนี้ใบเตยนี่ ถ้าเตยขาหลังทำไมเร็วแต่ลูก <laughs> ยกแจ็คฉุงเลยเอาเอาเร็วเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยหูกลางอุ้ยอุ้ยหูกลางได้ไผนี่ เฮ้ยหูกลางได้ไผนี่บักลา <laughs> มาแม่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 โอ้โหตึงเลยตึงเลยตึงเลยแล้วอบลูก เฮ้ยเฮ้ย เอาโอบเอา เอาโอบเอา โอบเอาโอบเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุบกบลูกข่อยโอ้ยคุบกบ คุบกบ โอ้คุบกบคุบกบอุ้ยแล่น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 เออแล่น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 เอากอดไว้เอาเออกอดไว้เอาเออนั่งทับไปดิโอ้ยหลักลูกบอลครับเตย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 อบสิเล่นเตยอบขอเล่นก่อนเนาะโอ้ยลูกบอลบักหลาได้นี่ลูกบอลบักหลานี่เศร้ายานแล้วได้นี่ <laughs> นี่นั่งกอดเลยตัวบัดนี้เฮ้ยนั่งกอดเลยตัวบัดนี้ <laughs> เอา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 ไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้ยนั่นหลุดไปอีกแล้วด้าน บอลเสียจอยหายจอย โอ้โหขาหลังจอมพลังหายเลยลูกบอลทีนี้ขิดเลยเมิดแล้วลูกบอลบัดนี้ เฮ้ยหายแล้วลูกบอลเอาแม่ลูกให้กำลังใจกันนะครับผมจุ๊บจุ๊บสนุกมากเลยนะครับเย็นนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่าช่องน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม